มวยพันธุ์ดุ
Eighty-two centimeters tall, with a professional fight record of twenty-one fights, fifteen wins, representant la France. Please give it up for Dean Ben Sidera.
นักชกจากฝรั่งเศสครับดีนเบนเซดิรา
สิบห้าเซนติเมตรครับ ชกมาแล้วถึง ยี่สิบห้า ไฟต์ชนะ สิบแปด ขอเสียงปรบมือให้คมพยัคฆ์ปอเป็ด from Thailand.
นักสู้จากจังหวัดพัทลุงครับ สิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับคู่ต่อกรหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ยี่สิบ
เดินเข้าหาเลยครับดีนเบนเซดิราครับ มั่นใจเลยครับว่าพลังกำปั้นตัวเองนี่หนักหน่วง
โอ้โห แม่ถ้าเป็นโอ
นั่นแหละครับกองแล้วครับโอ้โห
้ย
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม หมัดเดียวครับ
ตูมเดียวเลยครับ
หน้าตาตื่นเลยครับคมพยัคฆ์ปอเป็ด อ่ะต้องปลุกเสือหลับให้ตื่นเลยครับต้องสู้เลยครับคมพยัคฆ์ ตัดล่างครับให้พะวงไปก่อนครับดีน มีแข้งซ้ายสูงครับเตะ เจอครับร่วงลงไปอีกแล้วหมัดขวาครับ
จะไหวหรือเปล่าครับ จะไหวหรือเปล่าครับโดนอะไรก็เป็นสะดุ้งสะเทือนไปหมดแล้วนะครับ
โอ้โลกมันเอียงครับโลกมันเอียง
ไม่น่าไหวแล้วมั้งครับดูทรงแล้ว อ้าว เวลาเหลือเฟือครับสำหรับ ดีน
โอ้กระโดดเข่าลอยครับจบเลยครับเรียบร้อย
สามนับครับ
โอ้โหนกกระจอกไม่ยังยังไม่ทันออกจากรังเลยครับแบบนี้ นี่ครับลูกกระโดดเข่าลอยครับอัดเข้าไปเต็มๆหน้าครับ นี่เป็นนับสุดท้ายนะครับ หลับตาพริ้มเลยครับอยู่ที่มุมกลาง กรรมการก็โบกมือยุติการ